สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ก็ถือว่าพอจะยิ้มได้นั่นเองครับเพราะว่ามีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาทุกชนิดยางนั่นเองครับเราก็จะไปดูกันเลยว่าในแต่ละชนิดนั้นราคาจะบวกขึ้นมามากน้อยอย่างไรนั่นเองครับเราก็เป็นกำลังใจให้ราคาตรงนี้จะเป็นของราคาตลาดกลางส่วนราคาท้องถิ่นนั้นราคาก็จะแตกต่างกันออกไปซื้อขายจะไม่เท่ากันคือว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ราว3บาทนั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้67บาท50สตางค์วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมากหน่อย1บาท50สตางค์ราคาท้องถิ่น64บาท40สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี70บาท59สตางค์ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมา1บาท28สตางค์ราคาท้องถิ่น67บาท59สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น3 73บาท17สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมามากหน่อย2บาท39สตางค์ราคาท้องถิ่น69บาท17สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้59บาท50สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา50สตางค์ราคาท้องถิ่น56บาท50สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด29บาท75สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา25สตางค์ราคาท้องถิ่น26บาท75สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง32บาท71สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา27สตางค์ราคาท้องถิ่น29บาท71สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน38บาท67สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา27สตางค์ราคาท้องถิ่น35บาท67สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเคลฟ 70% 41บาท65สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา33สตางค์ราคาท้องถิ่น38บาท65สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปดูของตลาดโลกการซื้อขายยางพาราต่างประเทศว่าแนวโน้มทิศทางราคานั้นจะปรับขึ้นหรือลงจากตลาดไหนเราก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ